สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ ค่ะหลังจากที่แม่น้องไม่ได้ทำคลิป นานมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่น้องก็มาทักทายแล้วก็สวัสดีทักทายพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ หรือว่าทุกคนที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปแม่น้องนะคะ แม่น้องก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ แม่น้องก็จะมาทำคลิปนะคะ เตือนภัยพี่ๆเพื่อนๆสาวๆสายฝอนะคะ ที่กำลัง คิดจะหาแฟนฝรั่งค่ะว่าให้เราหาแฟนฝรั่งนะคะ หายังไงให้เราไม่เจอสแกมเมอร์แล้วก็ไม่โดนหลอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกมเมอร์ที่เป็นฝรั่งโดยตรง หรือว่าสแกมเมอร์ที่เป็นคนไทยด้วยกันที่หลอกล่อหาแฟนฝรั่งให้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ แม่น้องก็ ต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ แต่ว่าด้วยประสบการณ์ตรงนะคะ ที่แม่น้องเคยหาแฟน ไอ้ต่างชาติผ่านเว็บไซต์หาคู่นะคะ แล้วก็ได้ผลจริง แล้วก็ แม่น้องก็แนะนำพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี แม่น้องนะคะ ที่เคยผ่านเข้ามาดูแม่น้องในช่องไอ้แม่น้องพอใจมาดามสวีเดนนะคะ แล้วก็ส่งมาทางกล่องข้อความมาถามคำแนะนำว่าเออแบบเจอฝรั่งแบบนี้แบบนี้ต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แม่น้องก็ให้คำแนะนำไปนะคะ แล้วก็มีหลายคนเลยค่ะที่ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ได้บินมาอยู่กับสามีที่ประเทศของสามีนะคะ แล้วก็บางคนก็ยังคบหาดูใจกันอยู่อยู่ที่เมืองไทย หรือว่า พี่บางคนหรือว่าน้องๆบางคนก็ไม่ได้บินมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะคะ เพราะว่าแฟนเขาก็เลือกที่จะบินไปหาที่เมืองไทยค่ะ แม่น้องก็ดีใจด้วยมากๆเลยนะคะ มันเป็นอะไรเป็นเป็นการที่เราได้ทำบุญอีกอย่างหนึ่งค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปรับเงินหรือว่าผลตอบแทนอะไรจากคนที่เขา มีความลำบากนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ แม่น้องอยากจะให้พี่ๆเพื่อนๆป้าๆนะคะ สาวๆสายฝอนะคะ ให้โฟกัสว่าเราอยากมีแฟนฝรั่ง แต่ให้เรา ใช้สติ แล้วก็วิจารณญาณให้ดีค่ะ ไม่ให้ความอยากหรือว่ากิเลสของตัวเองเข้ามาครอบงำนะคะ ทำให้เราต้องตกเป็นเหยื่อ ของพวกมิจฉาชีพที่ที่จ้องจะใช้จุดอ่อน จุดความลำบาก แล้วก็จุดความอยากของเราอะ มาใช้เป็นตัวล่อเพื่อที่จะหลอกล่อเรา แล้วก็หลอกเอาเงินเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือนี่แบบอันนี้คือแม่น้องเห็นใจมากๆเลยนะคะ ก็เข้าใจในกลุ่มผู้ผู้หญิงไทย หลายๆท่านนะคะ ที่โดนหลอกแม่น้องเข้าใจค่ะว่าการที่เรามีความลำบากเรื่องการเงินอะไรเงี้ย เราก็อยากจะหาใครสักคนที่มาช่วย support ด้วยการที่ว่าเราค่านิยมและการปลูกฝังและความเชื่อของเราคนไทยนะคะ ว่าเออการที่มีสามีฝรั่งแล้วจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งมันก็ไม่ผิดแปลกอะไรค่ะ เพราะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะสักประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ดีกันหมดใช่ไหมคะ น้องก็มองว่าอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นก็อาจจะจะมีส่วนน้อยที่แบบว่าไม่ประสบความสำเร็จ หรือบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เกิดจากการที่ว่ามีสามีเพียงอย่างเดียวนะคะ มันก็ขึ้นจากการกระทำของเราด้วยว่าเราจะประสบความสำเร็จแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่พยายามถีบตัวเอง ไม่กระตือรือร้น ไม่ดันตัวเอง คิดแค่ว่าฉันมีสามีฝรั่งแล้วฉันไม่ทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ชีวิตมันก็อยู่จะจะอยู่คงที่ มันก็จะไม่ได้เห็นความแตกต่างมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ นั่นแหละแม่น้องก็อยากจะให้มีสตินะคะ ไม่ต้องคิดแค่ว่าเออเราอย่าพยายามให้เงินเป็นนายเรา เราต้องพยายามให้เราเป็นนายเงิน ถ้าเมื่อไหร่ที่เงินเป็นนายเรา ใจและกายเราก็จะเป็นทาสของเงินค่ะ เช่นเดียวกันกับคนที่แบบว่าเป็นมิจฉาชีพมาหลอกลวงเราอะไรเงี้ย คือเขาให้ค่าความสำคัญกับเงินมากเกินไป จนลืมความเป็นมนุษย์ด้วยกัน จนลืม จนลืมแบบว่า จนลืมนึกถึงมนุษยธรรมว่าเออการที่เขาลำบากอยู่แล้ว เขาหันมาพึ่งเรานะ ทำไมเราต้องไปโกหกเขาต้องหลอกลวงเขา เอาความเชื่อ เอาความเชื่อมั่นศรัทธาที่เขามีในตัวเราแล้วไปหลอกลวงเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นแม่น้องก็อยากจะเตือนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ พี่ป้าน้าอานะคะ ที่แบบกำลังเดินทางสายฝออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มีสตินะคะ แม่น้องอยากจะบอกว่าการหาแฟนฝรั่งอะค่ะ ถ้าเราคิดอยากจะหามันไม่ได้ยากเลยค่ะ ทุกวันนี้ ถ้าเรามองแบบโอเพนนะคะ มองแบบเปิด การหาแฟนฝรั่งก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะคะ การมีสามีฝรั่งก็เป็นอีกอาชีพอาชีพหนึ่ง <laughs> ทำไมแม่น้องถึงพูดอย่างนี้ใช่ไหมคะ ว่าเป็นอีกอาชีพอาชีพหนึ่ง เหมือนเราจะทำธุรกรรมการเงินหรืออะไรก็ช่างนะคะ อาชีพเมียฝรั่ง เขายังมีถามเลยนะคะ อาชีพเมียฝรั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละแม่น้องเลยมองว่าการที่เป็นเมียฝรั่งก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะคะ มันก็ไม่แปลกนะคะ ค่ะ ดังนั้นแม่น้องก็อยากจะให้มีสตินะคะ แล้วก็ถ้าเราไม่ได้ภาษาเราอยากลงทุนนะคะ คือไม่ต้องไปเสียเงินเพื่อที่จะไปสมัครเว็บไซต์หรอกค่ะ ไม่ต้องไปเสียเงินเพื่อเป็นแบบพรีเมียม หรือว่าต้องเสียเงินสมัครแพงๆ การที่เราเสียเงินสมัครเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ เราสามารถคุยได้กับทุกคน แต่ว่าสแกมเมอร์จะเข้ามาเยอะมาก เพราะพวกนั้นนะพวกที่เป็นสแกมเมอร์เขาจะไม่เสียเงินค่าสมัครนะคะ ก็คือแบบว่าพวกนี้มันจะไปหยอดตามผู้หญิงไทยที่แบบว่าเราเสียค่าสมัครมันก็เข้ามาคุยกับเราได้อะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีนะคะ พวกที่เสียเงินแล้วเป็นสแกมเมอร์อะไรเงี้ย มันก็มีแต่ว่าเราก็ใช้วิจารณญาณในการพูดคุย แล้วก็ในการพิจารณาว่าเออ การที่เราคุยกับคนคนนี้แล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่ได้ภาษา การที่เราลงทุน แบบไม่เสียเปล่า คือเราไปเสียเงินค่ะ ไปเสียเงินไปเรียนกับครูที่สอนภาษาอังกฤษอะค่ะ ไปเรียนไปเรียนเพื่อที่ว่าจะให้เราพูดภาษาได้ ถ้าเกิดเราพูดภาษาไม่ได้ เราก็ไปแบบชนิดงูงูปลาปลาก็ได้ค่ะ ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าต้องไปแบบมีสตินะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ค่ะ โทรศัพท์ค่ะ มันสามารถใช้แปลภาษาได้ ดังนั้นเราไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องมีล่าม ไม่ต้องมีแม่สื่อ ไม่ต้องมีอะไร เพราะว่ามีหลายๆช่องค่ะ ที่ทำ YouTube แล้วแบบตีแผ่แล้วสอนแล้วบอกเทคนิคในการหาแฟนฝรั่ง แล้วบอกวิธีการดูยังไงว่าคือสแกมเมอร์หรือไม่สแกมเมอร์ ให้เราเข้าไปกดติดตาม แล้วก็เข้าไปรับชมในช่องของพี่ๆเพื่อนๆที่เขาทำ YouTube แนะแนะนำอะค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินหรอกค่ะ เสียเสียเงินให้กูรูโค้ชหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราไม่ต้องไปเสียเงินเลย เพราะว่าเห็นไหมคะ เขาเอาฝรั่งมาจากไหน เขาก็เอามาจากเว็บไซต์หาคู่ค่ะ ถ้าเราเข้าสมัครไม่ได้ ก็ให้ลูกให้หลานค่ะ ให้ลูกให้หลานเข้าสมัครให้ มันมีตั้งหลายเว็บไซต์นะคะ ที่แบบเว็บหาคู่ค่ะ มีเยอะเลย ให้เราสมัครทุกทุกเว็บเลยค่ะ ถ้าถ้าดวงคนเรามันจะได้สามีฝรั่งอะยังไงมันก็ได้ ขาดสิได้กับบินมาคือนกเจ้านี่แหละค่ะ ขาดสิบ่ได้อะผูก แม่นเขาสิมาคุยกับเฮาปันใด เฮาเอาเชือกผูกขาเขาไว้ เอาเอาช้างมาดึงไว้ มันก็ไม่ได้ค่ะ ถ้ามันจะไม่ใช่คู่ของเรา เราอย่าไปคิดแค่ว่า เออ เราเสียเงินไปแล้วเขาหาหาให้เรา เราก็ได้คุย แบบนี้ไม่ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จค่ะ เราเสียเงินฟรีเฉยๆ เก็บเงินที่เราจะไปเสียให้โค้ชให้กูรู ให้คนที่จะหาแฟนฝรั่งให้เราค่ะ เอามาเลี้ยงจุนเจือครอบครัว หรือว่าเอาไปทำอะไรเงินต่อเงินจะดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าการหาสามีฝรั่งมันไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จ คือได้ฝรั่งมาแล้วฝรั่งจะมาเอาเงินกองให้เราทุกคนเสมอไปนะคะคำว่าฝรั่งก็คือคนเหมือนกันค่ะ ก็คือบางคนก็มีบางคนก็ไม่มีคำว่าไม่มีที่นี้เขาอาจจะไม่มีแบบทุ่มให้เราเลยอะไรเงี้ย มันก็อาจจะค่อยเป็นไปทีละ step ทีละ step อะไรเงี้ยนะคะ ที่บางทีเราเห็นเมียฝรั่งหลายๆคนที่เขาประสบความสำเร็จ ก็คือหนึ่ง มันไม่ใช่ว่าไม่มีฝรั่งที่รวย มันก็มีคนที่เขาได้ตั้งแต่เริ่มต้น มันก็มี แต่ว่ามันก็จะมีน้อย มันก็เกิดจากการที่ผู้หญิงไทยเมียฝรั่งเราขวนขวาย หาด้วยตัวเองเช่นกันนะคะ ดังนั้นแม่น้องก็อยากจะให้ทุกคนมีสติค่ะ อย่าให้เงิน อย่าให้เงินเป็นนายเรา ถ้าเรามองว่าเงินเป็นนายเรา เราจะโดนหลอกตลอดนะคะ คือคนที่เขาจะมองเห็นจุดอ่อนของเรา แล้วก็เอาเอาจุดอ่อนตรงเนี้ยมาหลอกล่อเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามใจเย็นๆนะคะ เข้าไปคุยในเว็บไซต์หาคู่ แล้วก็ค่อยๆคุย แล้วก็ถ้าอยากจะเสียเงินจริงๆ ก็เสียเงินไปเรียนภาษาอังกฤษ ตามครูที่สอนภาษาอังกฤษที่เขาเปิดคอร์สนะคะ คอร์สพื้นฐานค่อยๆเรียนไปเรื่อยๆทีละ step แล้วก็พยายามเข้าไปในเว็บไซต์หาคู่ค่อยๆคุยกับฝรั่ง ฝรั่งเนี่ยจะเป็นครูที่ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเราอยากเรียนภาษาเออถึงแม้ว่าเขาจะเป็น scammer หรือว่า scammer เลยก็ช่างนะคะ คืออย่างน้อยๆเวลาเราคุยพูดคุยกันมันก็ได้เห็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษหรือว่าสื่อสารพูดคุยกันอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เราเรียนไปในตัวอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือไม่ต้องกลัวนะคะ ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ค่อยศึกษาไปนะคะ พี่ๆเพื่อนๆพี่ป้าน้าอาทุกคนค่ะ ยังไงแม่น้องก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าท้อถอยนะคะ ถ้าเราคิดจะเดินทางสายฝอ น้องเชื่อว่าถ้าได้มาแล้ว ถ้าได้ฝอแล้ว ได้ได้สามีฝรั่งแล้ว แล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองนะคะ ค่อยๆปรับปรุงตัวเอง อันไหนที่จะทำให้ตัวเองเจริญ แล้วก็พัฒนาทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือแบบว่าถ้าได้สามีฝรั่งแล้วมาอยู่กับสามีฝรั่ง ไม่ความโชคดีของเมียฝรั่งนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าได้ผัวฝรั่งแล้วคือโชคดีนะคะ ผู้หญิงที่โชคดีนะคะ คือผู้หญิงที่เจอแฟนที่เป็นเป็นแรงผลักดันแล้วก็แรงหนุนแรงเชียร์ทุกๆด้านนะคะ นี่คือผู้หญิงที่โชคดีนะคะทำไมแม่น้องถึงพูดแบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าแม่น้องมาอยู่ประเทศสวีเดนนะคะ จะเข้าห้าปีแล้วค่ะ มันก็ถือว่านานระดับหนึ่งนะคะสำหรับสำหรับแม่น้องมันทำให้แม่น้องได้เรียนรู้แล้วก็ได้สัมผัสอะไรหลายๆอย่าง แม่น้องก็เลยอยากจะเตือนนะคะ เพื่อนๆสาวสายฝอที่ยังไม่ได้ก้าวเดินในเส้นทางสายฝอนะคะ ว่าอยากจะให้มองเห็นมุมมองความจริงเลย คือไม่ได้เมคไม่ได้สตอรี่คือแบบอยากจะให้เห็นภาพกว้างๆค่ะ ว่าการที่ผู้หญิงไทยคนหนึ่งเราจะประสบความสำเร็จได้ ถ้าเรามาอยู่ในต่างแดนนะคะ ถ้าเราเจอสามีไม่สนับสนุนไม่เกื้อกูล อะไรสักอย่างเลยอะนั่นก็ถือว่าไม่ใช่ความโชคดีค่ะ ความโชคดีคือสามีสนับสนุนทุกอย่าง ไม่ว่าเมียจะอยากไปทำงาน ก็ให้เมียไปทำงาน เมียมาถึงผลักดันให้เมียไปเรียนอ่ะแต่ละประเทศอ่ะ ถ้าเขาบอกว่าใบขับขี่ต้องมี คุณต้องอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอันไหนที่สามีเราสามารถผลักดันเราได้อะถ้าเขาผลักดันเราได้นี่ถือว่าความโชคดีนะคะ ไม่ใช่ว่าความโชคดีของสามีก็คือว่า คือเขามีความภูมิใจที่เอาผู้หญิงไทยคนหนึ่งมา มาอยู่ด้วยแล้วทำให้เขามีชีวิตที่ดีนั่นมันคือความภูมิใจของสามีของเรา แต่ความภูมิใจของเราอีกอย่างหนึ่งความโชคดีของเราอีกอย่างหนึ่งคือเราเจอสามีที่ดีช่วยสนับสนุนทุกอย่าง พอหลังจากทุกอย่างมันผ่านพ้นไปค่ะ เราค่อยๆหางานค่ะ ทุกคนหางาน พอเรามีงานมีการทำเราก็จะได้มีเงินค่ะ อ่ะหนึ่งหลักถ้าสามีเราดี สามีให้ด้วย support ด้วย แล้วเรามีงานการทำด้วย มีหลักประกันความมั่นคงในชีวิต เราก็ถือว่าโชคดีสองเด้ง ก็คือหนึ่งมีงานมีเงินของตัวเองสองก็คือสามี support ก็ถือว่าเป็นเงินเก็บเงินช่วยเหลือทางครอบครัว เนี่ยแหละค่ะ ถือว่าเป็น เป็นคนที่โชคดีนะคะ ไม่ใช่ว่าผู้หญิงคนไหนที่ไม่มีงานทำแล้วไม่โชคดีนะคะ ถ้าเกิดเขามาแล้วสามีเขาไม่ได้ทำงาน เขาก็โชคดีค่ะ ก็คือสามีเขาก็ให้ทำงานให้เงินใช้ ถ้าถ้าเกิดคนที่แบบว่าสามีให้เงินใช้อย่างเงี้ย อย่างแม่น้องนะคะ แม่น้องมองว่าตอนที่แม่น้องมาใหม่ๆ แม่น้องยังไม่มีงานทำ สามี support แล้วก็มองแล้วก็มองแล้วว่าแม่น้องจะเป็นคนที่แบบว่าชอบก๊อปปี้ชีวิตคนที่เขาประสบความสำเร็จ ไม่อิจฉาไม่ริษยาใคร ชีวิตเราก็เลยเจอแต่คนที่แบบว่า ความคิดแนวทางเดียวกันค่ะ เหมือนเจอพี่ๆรุ่นเก่าๆอ่ะ คือเจอแต่คนดีๆ คนที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว เขาจะไม่มีความมาอิจฉาริษยาคนที่มาทีหลังนะคะ เขาจะบอก เขาจะบอกเคล็ดลับความสำเร็จของเขา แล้วก็การใช้ชีวิตในต่างแดนของเขายังไงให้มีความสุข เขาก็จะบอกว่า เออ ทำอย่างนี้นะลูก ไปเรียนให้ได้ภาษา ถ้าสามี support เรื่องใบขับขี่ก็ไปทำนะ เพราะบางงานเขาก็ต้องการใบขับขี่ มีไว้ไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไร อ่ะ แล้วหางานทำ มีงานมีการทำแล้ว เราก็เป็นหลักประกันให้กับชีวิตเรา ถ้าเกิดสักวันหนึ่งสามีเราไม่มี สามีเราไม่อยู่หรือได้เลิกลากัน เพราะอนาคตมันไม่แน่นอน คือเขาจะผลักดันเราค่ะ มีงานมีการตรงไหนตรงไหนเขารับสมัครงาน เขาจะบอกหมดเลยได้ไม่ได้นั่นก็คือขึ้นอยู่กับดวงเราแล้วนะคะ อย่างน้อยๆมันก็ดีมีคนแนะนำเป็น guideline ให้เรา แม่น้องจะชอบเลียนแบบคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็จะขอบคุณคนเก่าๆนะคะ ที่เป็นตัวอย่างให้ที่ดี แม่น้องจะพยายามดูตัวอย่างคนที่เขาประสบความสำเร็จ คนที่เขามีความสุขจริงๆนะคะ คือแม่น้องจะไม่ไปดูคนที่แบบว่าคิดลบ หรือว่าอะไรเงี้ย ถ้าคนคิดลบเออเราก็แค่จะฟัง แต่ว่าก็คือแบบว่า ไม่เอามาใส่ใจอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าแม่น้องมองว่าการที่เราคิดบวกชีวิตเราก็จะมีแต่บวก การที่เราคบคนคิดบวกชีวิตแล้วก็เราก็จะมีแต่ดี คือมันจะไม่ได้มีเวลามานั่งนินทาอิจฉาใคร มันมีแต่เวลาที่ผลักดันกันไปข้างหน้า นี่มันคือชีวิตจริงในต่างแดนค่ะทุกคน ดังนั้นเราไม่ต้องคิดนะคะว่าได้สามีฝรั่งแล้วจะโชคดีเสมอไป ให้เราเก็บเงินตรงนี้ไว้ ไม่ต้องเอามาลงทุน ให้แม่สื่อหรือว่าอะไรค่ะ ให้ไปเสียเงินแค่ว่าเรียนภาษาอังกฤษเพื่อเป็นใบเบิกทาง เราสามารถพูดคุยสื่อสารกับฝรั่งได้ มีลูกเล่นลูกล้อ มีจริตที่ที่โอเคไม่เวอร์เกินไป ไม่ไม่น่าเกลียดจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นใบเบิกทางให้เราได้นะคะ แล้วก็การที่มาอยู่เมืองนอกนะคะ หลายๆคนอาจจะมองว่าอยากได้แฟนฝรั่งแล้วไม่ต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีค่ะ มันมันก็มีแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะมีน้อย เพราะว่า ในโซนยุโรปหลายๆประเทศนะคะ กฎหมายมันก็จะคล้ายๆกัน ก็คือว่าอย่างสวีเดนเนี้ยค่ะ ก็คือ ถ้าเราไม่มีงานทำ ไม่มี ไม่มีเงินที่สามารถ support ตัวเองได้ ถ้าเกิดสักวันหนึ่งสามีเราเสียชีวิตไป เขาก็จะส่งเรากลับไทยนะคะ พูดง่ายๆว่ารัฐบาลเขาจะผลักให้คุณอะทำงานเสียภาษีสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ ไม่เป็นภาระของหลวง ดังนั้นแม่น้องมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ถ้าใครที่คิดว่ามาอยู่ต่างประเทศแล้วไม่อยากทำงาน ให้คิดใหม่นะคะ การที่เรามาอยู่เมืองนอกหลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นเมียฝรั่งผัวไม่เลี้ยงเหรอ ทำไมต้องทำงานหลายๆคนต้องทำงานอะไรเงี้ย เห็นปากกัดตีนถีบกันหมดทุกคน เห็นใครก็บอกว่าชีวิตเมืองนอกลำบากอะไรเงี้ย จริงๆแล้วมันไม่ได้ลำบากขนาดนั้นหรอกค่ะ การที่ว่าเมียฝรั่งทำงานก็คือว่าทำไมต้องทำงานหนึ่งล่ะ ถ้าคุณมีโอกาสที่มาอยู่เมืองนอก คุณจะรู้ว่าค่าแรงอ่ะมันคุ้มค่ากับการทำงานนะคะทุกคน คือเขาจ่ายเป็นรายชั่วโมง รายชั่วโมงหนึ่งก็เยอะกว่าเมืองไทยอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็เก็บค่ะ แล้วเมียฝรั่งอ่ะจะมองน้องเชื่อว่าหลายๆคนโฟกัสเหมือนกันอย่างแม่น้องอ่ะ เรามีโอกาสได้มา เราได้มาอยู่เมืองนอก เรามีโอกาสมากกว่าใครหลายๆคนที่เขาอยากมา แต่ว่าเขาไม่มีโอกาส ดังนั้นทำยังไงจะไม่ให้เป็นภาระลูกในอนาคต ถึงแม้ว่าจะเป็นภาระลูกก็ให้เป็นภาระให้น้อยลง เราทำงานเราเสียภาษีเราเราก็มีเงินเดือน เราก็เก็บเงินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าเงินเดือนเราไม่เยอะ สมมุติว่าเราเริ่มต้นใหม่เงินเดือนเราไม่เยอะ เราก็หารค่ะ ว่าค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น แล้วค่าเก็บเราต้องเท่าไหร่ ถามว่าแม่น้องมาอยู่ มาอยู่สวีเดน แล้วเราทำงาน เรามาอยู่ในช่วงอายุเราเยอะแล้ว เราทำงานไม่กี่ปี เงินเกษียณเราก็ต้องได้น้อยอยู่แล้วค่ะทุกคน เราต้องต้องคำนวณด้วยว่าไม่ใช่แค่ว่าหวังแค่เงินเกษียณเพื่อที่ว่าจะมาเลี้ยงดูตัวเองในยามแก่เฒ่านะคะ เราก็ต้องรู้จักเก็บตั้งแต่ทีแรกที่เรามีเงิน ถ้าเราไม่รู้จักบริหาร ไม่รู้จักเอาประสบการณ์ความจนที่เราเคยเจอมา มาสอนให้เรารู้จักเก็บยังไงบั้นปลายชีวิตเราเราก็ต้องลำบากอีกอยู่ดีค่ะ อย่ามัวแต่ว่าเออรอเงินเกษียณรอเงินเกษียณ เงินเกษียณมันก็คือเงินในอนาคตเงินที่รัฐบาลเขาต้องให้เรา แต่สิ่งที่มั่นคงที่สุดคือเงินในบัญชีเราค่ะ ทุกวันนี้นะคะ พออายุเริ่มหลักสี่ขึ้นนะคะ แม่น้องก็จะเริ่มกลัวความตาย กลัวความตายเพราะว่ากลัวเราไม่ได้มีโอกาสที่จะได้อยู่เลี้ยงลูก ได้เห็นความสำเร็จของลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องพยายามดูแลตัวเองให้มากขึ้น <laughs> พยายามดูแลตัวเองให้มากขึ้น แล้วก็กิเลสความอยากอะไรที่เราเคยอยากมีอยากได้ในตอนที่เราได้สามีใหม่ๆอะค่ะ มันก็จะลดน้อยลง ความคิดความอะไรมันก็จะเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าพอเราอายุเริ่มมากขึ้น เงินจะสำคัญ เงินจะสำคัญแบบไหนใช่ไหมคะ เพราะว่าการที่เรามีสามีฝรั่งอยู่เนี่ย แม่น้องมองอย่างนี้นะว่า ตอนที่เรามีสามีฝรั่งอะสามียังช่วย support ยังคุ้ม ยังคุ้มกะลาหัวเราอยู่มีบารมีผัวคุ้ม ถ้าสักวันถ้าสักวันหนึ่งที่ผัวเราตายไป สิ่งที่ช่วยเราได้คือเงินค่ะ ให้คิดง่ายๆ คือแบบเพื่อนก็เป็นเพื่อนที่ดีนั่นแหละ ให้คิดแค่ว่าถ้าเกิดสักวันหนึ่งผัวเราตาย เพื่อนเขาก็จะพยายามตีห่างออกจากเรานะคะ คือบางคนอาจจะไม่ตีห่าง แต่นี่คือเราคิดเพื่อป้องกันไว้นะคะ ว่าเออ ถ้าผัวเราตายแล้ว เราไม่มีผัวแล้ว เพื่อนเขาก็อาจจะไม่อยากคุกคีกับเรา ไม่อยากอะไร เพราะว่าเขาอาจจะกลัวเราไปเป็นภาระปัญหาให้กับเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ดังนั้นนะคะป๊าป๊าก็จะบอกเสมอว่า สิ่งเดียวที่ช่วยเธอได้ในยามที่ไม่มีฉัน ก็คือเงิน แม้แต่ตอนผัวตายอ่ะ คนที่เชื่อใจได้ที่สุด ก็หาน้อยนะคะ ดังนั้นให้เรามีเงินในบัญชีเราไว้จะดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นแม่น้องนะคะ จะไม่ไปทุ่มเทอะไรกับครอบครัวทางเมืองไทยมากนัก ช่วยเหลือได้เท่าที่ช่วย support ได้เท่าที่ support จะไม่ไปแบบหวือหวาไปอลังการอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าแม่น้องมองว่า ครอบครัวทางเมืองไทยไม่ใช่ safe zone ที่ปลอดภัยนะคะ ถามว่าคำว่าเมียฝรั่งอ่ะ มันเป็นหัวโขนที่ครอบหัวเราไว้ค่ะ ถ้าเราลำบากอ่ะ เราจะไปขอความช่วยเหลือจากเมืองไทยได้ไหม ได้อาจจะได้ แต่คำว่าได้นั่นคือหนี้บุญคุณนะคะ แต่คนที่ช่วยเหลือเราแล้วที่ไม่มีคำว่าหนี้บุญคุณ คือสามีเราค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดเรามีสามีฝรั่งแล้ว สิ่งเดียวคนเดียวที่เราต้องแคร์แล้วก็ช่วยประคับประคองกันไปให้ได้คือสามีนะคะ ถ้าสามีเราล้มเมื่อไหร่ นั่นคือชีวิตในต่างแดน เราก็ drop ลงเมื่อนั้น เราก็มืดมิดลงเมื่อนั้น ถ้าตราบใดที่สามีเรายังเจริญรุ่งเรืองเปรียบเสมือนแสงเทียนนะคะ ที่จุดประกาย ถ้าเราสามีเรายังมีการงานที่มั่นคงมีชีวิตอยู่ ชีวิตเราก็รุ่งโรจน์ ชีวิตเราก็ไม่เจออุปสรรค เป็นอะไรที่เรียบง่าย ดังนั้นคนที่เราต้องแคร์แล้วก็ประคับประคอง support ความรู้สึกนะคะ ก็คือสามีของเราค่ะ สามีของเราช่วยเหลือเราไม่มีคำว่าหนี้บุญคุณนะคะ คือช่วยเหลือด้วยความเสน่หาด้วยความรักใคร่แต่ถ้าเกิดคนอื่นยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ญาติพี่น้อง เพื่อนสนิทมิตรสหาย ถ้าเข้ามาช่วยเหลือเรานั่นมันคือหนี้บุญคุณ ให้เราคิดเอาค่ะว่าเออ เราเลือกที่จะแคร์ความรู้สึกของใคร แคร์ความรู้สึกของคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือเราในยามที่เราล้ม แต่เป็นหนี้บุญคุณ หรือว่าเราเลือกที่จะแคร์และ support ความรู้สึกของคนที่อยู่ด้วยเรานอนคู่เคียงเราสามีของเรา แต่เขาช่วยเหลือเราโดยที่ไม่มีหนี้บุญคุณ อันนี้สำหรับตัวแม่น้องเองนะคะ ในมุมมองและความคิดค่ะ ค่ะ แล้วก็อย่างนะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ แม่น้องก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆเพื่อนๆสาวๆสายฝอที่กำลังเดินทางสายฝอนะคะ ใครที่โดนสแกมเมอร์หลอกแล้วก็ขอให้ต่อไปก็ขอให้เจอแต่คนดีๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะมีฝรั่งหลายๆคนที่เขาอยากได้มีเมียไทยค่ะทำไมแม่น้องถึงพูดแบบนี้นะคะ เพื่อนๆหรือว่าคนที่รู้จักกับป๊าป๊านะคะ เขาก็บอกว่าเออแบบเนี่ยถ้าเกิดเขา ไอ้นี่นะเขาก็อยากไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยเขาก็อยากมีเมียไทยนะ เพราะว่าผู้หญิงไทยดูแล support ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูแลเรื่องเรื่องอาหารการกินเสื้อผ้าบ้านเรือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบว่าคือช่วยช่วยสามีได้เยอะอะไรเงี้ย คือมีความอ่อนอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ มีเสน่ห์ในตัวของของหญิงไทยของหญิงเอเชียเราอะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นแม่น้องก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ต้องท้อนะคะทุกคน พยายามเข้าไปหาเองนะคะ ในเว็บไซต์หาคู่หรือไม่ก็ไปหาแหล่งตามแหล่งท่องเที่ยวก็ได้ค่ะ ตามพัทยาภูเก็ต ไม่ต้องอายนะคะ เพราะว่าสังคมทุกวันนี้อยู่ได้ด้วยเงิน ไม่มีใครเราเขามาดูถูกเราหรอกค่ะว่าเราจะไปหาจากตรงไหน ให้เราคิดแค่ว่าครอบครัวเราสำคัญที่สุดค่ะ ทุกวันนี้นะคะ เราแคร์คำคนมากเกินไป เราก็ไม่รอดค่ะ คนที่ดีแต่ปากเขาเรียกว่าปากดีนะคะ ทุกคน ดังนั้นเราไม่ต้องไปแคร์ปากคนค่ะ ดังนั้นเราต้องพยายามสู้แล้วก็ทำให้คนเห็นนะคะ คนที่สามารถยืนหยัดด้วยตัวเองได้แล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ นี่คือคนที่แบบว่าสังคมยอมรับและชื่นชมนะคะ แม่น้องก็ขอให้ทุกคนเจอสามีฝรั่งที่ดีนะคะ เจอฝรั่งที่จริงใจ พร้อมที่จะแต่งงาน support เรารับทุกอย่างในในตัวตนของเราได้อะไรเงี้ยค่ะ ให้เปิดตัวตนของเราเลยนะคะ พูดความจริงทุกอย่างให้ฝรั่งได้รู้อย่างน้อยๆเขาจะได้แบบตั้งรับกับปัญหาที่เราเจอได้ ถ้าคนที่เขารักเราจริงเขาจะรักเราได้ รับเราได้ทุกอย่างค่ะ ขอให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองนะคะ อย่าไปเสียเงินให้กับสแกมเมอร์นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้แม่น้องต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ